ไหนขอเสียงคนพร้อมจะไปเลือกตั้งหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนรักประชาธิปไตยหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนเคยเลือกพรรคก้าวไกลหน่อยแล้ว นครนายกพวกนายมันแน่มาตลอด ทำถึงจริงๆนี่ประทับใจ อาทิตย์ที่แล้วก็พาไปที่ตลาดโต้รุ่งบอกเดี๋ยวอาทิตย์นี้พิธาขอกลับมาอีกทีหนึ่งได้ไม่ได้ สุดยอดเสมอและบอกกันแล้วว่าอาทิตย์นี้ต้องกลับมา อาจจะกลับมาตอนนี้น่าจะดึกไปหน่อย จะ 3 ทุ่มอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นขอแบบ จัดหนักไม่พูดพร่ำทำเพลง พี่จิมของผม กับน้องทีม พี่จิมกับน้องทีมรวมกันเนี่ย นครนายกไปต่อใช่ไหมครับพี่น้องครับ แล้วการทำงานแบบพี่จิมกับน้องทีมในฐานะผู้ช่วยหาเสียงเนี่ย1 บวก 1มันเท่ากับ3ครับพี่น้อง1 บวก 1ไม่ได้เท่ากับ2 1 บวก 1จะเท่ากับ3เพราะการทำงานของเขาที่มีงบประมาณมีอำนาจในท้องถิ่นมาเจอกับพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของนครนายกบัญชีรายชื่อ มาทำงานกับพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศไทย ทำให้การทำงานนั้นอย่างไร้รอยต่อกับในสภายกตัวอย่างสักง่ายๆ ตอนนี้นี่มีเรื่องบ่อขยะมีเรื่องเกี่ยวกับสารเคมีเยอะแยะมากมาย อย่างผมเพิ่งมาจากปราจีนบุรีกฎหมายแบบนี้ต้องใช้กฎหมายที่ชื่อว่า PRTR ครับพ่อแม่พี่น้อง กฎหมาย PRTR นี่เวลาใครเก็บสารเคมีในโรงงานต้องแจ้งรัฐเวลาจะย้ายออกต้องแจ้งรัฐเวลาจะเอาไปทิ้งก็ต้องแจ้งรัฐถ้าเกิดพรรคประชาชนมีกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมเก่งๆศึกษาเก่งๆสาธารณสุขเก่งๆเปลี่ยนกฎหมายดีๆยกให้ท้องถิ่นได้สามารถที่จะบริหารจัดการ1 บวก 1มาเลยเท่ากับ3ไม่ได้เท่ากับ2แต่พ่อแม่พี่น้องอย่าจำผิดเพราะแกหมายเลข2นะอ้าวปรบมือดังๆให้แกหน่อยแล้ว เพราะฉะนั้นการตัดสินใจที่พี่จิมจะมาอยู่กับน้องทีมในฐานะผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วเพราะนี่คือการประสานพลังของคนรุ่นใหม่อย่างไร้รอยต่อและทำให้นครนายกได้ไปต่อแน่นอนครับฟันธง ต่อมาเรื่องที่สองที่เราจะต้องมาคุยกันเพราะผมต้องการกำจัดความเสี่ยงที่จะทำให้แกแพ้ ความ เสี่ยงนั้นจะต้องมาลายหายไปภายในคืนนี้ครับพี่น้อง นั่นก็คือจำนวนโรงงานมากมายหลายร้อยโรงงานในนครนายกผมทำการบ้านมาก่อนลงมาคุยกับพี่แล้วแรงงานในนครนายก 120,000 คน ตามกฎหมายพรบเลือกตั้งท้องถิ่นปี 62 มาตรา 117 การที่นายจ้างไม่อนุญาตให้ลูกจ้างไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันเสาร์นี้ผิดกฎหมายนะครับพี่น้อง แล้วผมเชื่อว่าเจ้าของโรงงานที่นครนายกคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่นครนายกรู้และมีจิตใจเป็นประชาธิปไตยเขาคงจะไม่ขัดขวางไม่ให้ลูกจ้างไม่ให้แรงงานกว่า 120,000 คน ไม่ไปใช้สิทธิ์อย่างแน่นอนและมั่นใจว่าลูกจ้างก็จะอธิบายให้นายจ้างฟังได้ไม่ถือเป็นวันลาไม่ถือเป็นวันหยุดเพราะฉะนั้นแรงงานทุกคนจะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงและนายจ้างก็จะอนุญาตให้ไปทำให้การออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของนครนายกครั้งนี้จะไม่น้อยไปกว่าปี 66 อย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ เรื่องที่3ลืมไปเลยวันนี้ตรุษจีนยังไม่ได้ซินเจียอยู่อีซินนี่ฮูชัยพี่น้อง เอ๊ะวันนี้วันจ่ายหรือเปล่าเนี่ย เห็นรองหัวหน้าสิริกัญญาอยู่ที่ภาคใต้นะ ที่สงขลาบอกว่าวันนี้วันจ่ายเขาจ่ายกัน500ที่นครนายกนี่เขาจ่ายกันเท่าไหร่เนี่ย ไม่มีเพราะผมเชื่อว่าอุ้ย จีแย่แล้วเพราะผมเชื่อว่าคนนครนายกซื้อไม่ได้ มันไม่มีผู้สมัครคนไหนหน้าโง่จะมาซื้อกับคนนครนายกหรอก แล้วคนนครนายกนี่ฉลาดยิ่งกว่าอะไร สมมติเขามาบอกว่า200หรือ300ตีซะว่าให้200ละกัน200นี่มันต้องใช้เวลาเป็นนายกต่อไปอีก4ปี คนนี้นี่ไม่มีซื้อเสียงแน่นอนรับประกัน4ปีนี่มันกี่วันครับพ่อแม่พี่น้องผมเอาหัวสมองที่เร็วๆ4คูณด้วย365เท่ากับ 1,400 กว่าวัน200 บาทที่เขาซื้อท่านไปถ้าเขาซื้อ ทำให้เขาเข้าไปสู่ในอำนาจได้อีก 1,400 กว่าวัน ผมเอา200หารด้วย 1,400 กว่าวันเท่ากับวันละ12 สตางค์ถ้าผมคิดไม่ผิดถ้าเป็นหัวหน้าเท้งเป็น AI เขาจะคิดได้เร็วกว่าผม แต่ผมคำนวณดูเร็วๆแล้วนี่อย่าให้ใครมาซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงซื้อศักดิ์ศรีของเราซื้ออนาคตของน้องคนนี้และน้องที่หลับอยู่ข้างหลังคนนั้น ด้วยเงินแค่10 สตางค์ครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องฟังแบบนี้แล้วอันที่หนึ่งการที่นายกจิมมาทำงานกับน้องทีมในฐานะผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชน1 บวก 1จะเท่ากับ3มันจะทวีคูณการประสานงานมันจะไปได้ไกลมากขึ้นนโยบายที่เขาอยากจะทำเราจะไปผ่านกฎหมายที่มารับรองให้ในสิ่งที่เขาอยากจะทำอันนี้ย่อมดีกว่าเขาไม่มีพรรค และนายจ้างต้องอำนวยความสะดวก ลานี่ไม่ถือเวลาไปเลือกตั้งไม่ถือเป็นวันลาไม่ถือเป็นวันหยุดอันนี้ตามกฎหมาย ข้อที่3ถ้าใครจะมาบอกให้200 300คุณคิดดีๆ เพราะคืออนาคตของคุณในอีก 1,400 กว่าวันข้างหน้าให้200หารดูด้วยกดเครื่องคิดเลขตามผมตอนนี้เลย10กว่าสตังค์ ค่าของคนนายกมีค่าแค่วันละ10กว่าสตางค์เลยครับพี่น้องผมไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่พี่น้องฟังแบบนี้แล้วผมเชื่อเหลือเกินครับว่าชัยชนะและนายกอบจ.ของนครนายกสมัยที่2คือนายกจิมคนนี้ครับพี่น้องตบมือกำลังใจเขาหน่อยแล้ว ผมประทับใจนครนายกแค่ไหนครับพี่น้องอันนี้คือเวทีสุดท้ายของผม เวทีสุดท้ายของผมงานอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ไปอยู่ที่บอสตันไอ้มหาวิทยาลัยที่จะไปสอนเนี่ยมันเปิดวันนี้จริงๆนี่ผมจะต้องบินกลับไปแล้ว แต่ด้วยความรักด้วยความห่วงใยด้วยความคิดถึงพ่อแม่พี่น้องชาวนครนายกผมบอกกับพี่จิมไว้ว่าผมจะกลับมาให้และจะให้นครนายกเป็นเวทีสุดท้าย ขอใช้ช่วงเวลานี้ในการอำลาพรรคประชาชนไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านที่ยังไม่ลืมกันขอขอบคุณพรรคประชาชนที่ยังอนุญาตให้ผมได้มาพบปะประชาชนและเป็นผู้ช่วยหาเสียง ได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว ถ้าเป็นไปได้จะพยายามเจรจาขอให้ได้อยู่ช่วยสุดท้ายช่วยพรรคประชาชนอีกนิดกำลังพยายามอยู่แล้วถ้าพี่น้องประชาชนปรบมือดังๆแล้วถ้าผมได้ไม่แน่อาจจะกลับมาครับพี่น้องครับ ถ้าจะเลื่อนมันก็อาจจะต้องเลื่อน แล้วมาส่งให้เขาไปถึงฝั่งฝันเป็นนายกอบจ.สมัยที่2 1 กุมภาพันธ์กาหมายเลข2ส่งเขาเป็นอบจ.คนต่อไปครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับ
โย ขอเสียงดังๆให้กับคุณพิธาด้วยครับ ช่วงนี้ครับเดี๋ยวจะมีการถ่ายภาพรวมเซลฟี่กันนะครับ อย่าลืมนะครับ1 กุมภานี้นะครับ1 กุมภานี้นะการเบอร์2ครับนายกจิมนะครับ
สวัสดีครับ นะครับ กลับมาแล้วครับ
ครับแล้วอย่างที่บอกครับว่า
บอสโทเรโตมาแล้วนะครับโหไกลมาก
ทีมงานสจของเราอยู่ครบเลย
นะครับวันนี้เป็นเวทีสุดท้ายของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วนะครับ
เดี๋ยวพี่ๆขอเรียนเชิญรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวถ่ายภาพกันนิดนึงก่อนนะโอเค
ซึ่งในวันนี้ คุณพิธาก็มาปิดนะครับการปราศัยผู้ช่วยหาเสียงของคุณพิธาที่นครนายก
ไปนิดนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่ทุกคนเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวให้พี่ๆสจ
นะครับ พรุ่งนี้คุณพิธาน่าจะเดินทางกลับอเมริกาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสสุดท้ายนะครับที่
พี่โจครับเดี๋ยวมา พี่สจมาตรงนี้ หันหน้าไปทางนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพย้อนกลับมานะครับ
ทางพรรคประชาชนจะมี ผู้ช่วยหาเสียงชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในสนามเลือกตั้งอบจในครั้งนี้นะครับส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับยังมีเวทีปราศัยใหญ่
ครับ พิธีการกับนายกครับ